อุ้ยตัวสวยด้วย อัดขึ้นมาเลย โอ้ย ปลาใหญ่ต้องตื้อหน่อยนะครับผม แหมสวยตัวนี้สวย ครับ โอ้ยคอนเทนต์ไหมหรือว่าไง ก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลาและตีเหยื่อปลอมนะครับผมพบกับผมนะครับนะตู้มือใหม่สายอ่อนนะครับผม กับกบยางแบทเทอร์นะครับของน้องเอิร์ธนะครับผม รอชมครับวันนี้จะมีผลงานหรือไม่นะครับเช้าๆอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น หมายบ่อล่าข้างทางนะครับผม ไม่ต้องถามนะครับว่าจะมีคนตีไหม หมายมหาชนนะครับ <laughs> ขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วแหละว่าเราจะมาถูกจังหวะว่าปลาออกมาหากินหรือเปล่า มีตัวควบนะครับมีตัวควบนะครับ ควบน้ำนูนมาเลยฮะ โอ้ระแวงมากครับควบน้ำนูนนะครับนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้อง ใช้เทคนิคของตัวเองนะครับเป็นเทคนิคแก้ ปลากวดปลาควบปลาระแวงไม่กัด เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับผม ก็น้องๆมือใหม่ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นเหยื่อต่อตายบายนรุตนะครับเป็นเหยื่อจมน้ำนะครับผมกึ่งจมน้ำ ถ้าปลาระแวงผมจะใช้แบบนี้ครับผม ตีกึ่งจมกึ่งลอย ลองดูครับ เรียบร้อยครับนะ เป็นไงครับวิธีแก้ปลาระแวงของผมนะครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยตัวสวยด้วย เนี่ยครับ มือใหม่นะครับเอานำไปใช้ได้นะครับมือเซียนมือโปรขออภัยนะครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นวิธีแก้ปลาระแวงของผมเองนะครับผม ปลามันกวดออกมาจากแหน่ครับผม กวดดันน้ำอยู่ 4-5 ไม้ กวดผิวน้ำ ไม่เอา นี่ครับผมตีกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับผมเรียกว่ากึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับผม กึ่งลอยกึ่งจม ไม้เดียวครับ กบยางนิวไว้หน้าหนูของรุดครับผม สวยตัวนี้สวยแต้มเช้ามาแล้วรอชมนะครับผม พี่ครับ ขอเข้าไปเก็บเหยื่อได้ป่ะ เหยื่อติด เหยื่อติดตะข่ายมองไม่เห็น นะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ลุงเขามีน้ำใจครับเก็บเหยื่อให้ นี่ครับคนนครปฐม น้ำใจงามครับ ครับขอบคุณมากครับ อันนี้ก็เป็นน้ำท่วมยาวเลยนะครับ นี่นะครับนักตีปลาช่อนจะรู้ดีเลยว่าน้ำท่วมต้องลุยไม่ลุย เป็นไง ช่องนี้ก็น่าตี ปอนจัดดิ น้องปอนก็ใช้แบตเทอร์นะครับผม วัดคาดไปตวงแล้วเยื่อคาดเลย เรียบร้อยครับนะ โดนครับกบยางแบทเทอร์ครับตัวนี้ อุ้ยใสสวยด้วย งัดขึ้นมาเลย โอ้ย เรียบร้อยครับ กบยางแบทเทอร์ครับผมของเจ้าเอิร์ธ ก็ขออภัยนะครับผม เสียงเครื่องดูดน้ำดังนะครับ โอ้ย โอ้ยอ้วนตับเลยนะ นี่ครับ กบยางแบทเทอร์นะครับผมของน้องเอิร์ธนะครับผม สีม่วงครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นไม้น้ำท่วมนะครับผม ท่วมขึ้นมาจากคลองครับตีตื้ออยู่พักหนึ่งครับเพราะว่าผมเห็นปลาขยับอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะตัวขนาดนี้นะครับ โอ้ตัวนี้อ้วนตับเลย ฝากผลงานมาด้วยนะครับกบยางแบทเทอร์นะครับผม สวยเลยตัวนี้ ไปครับเก็บปลากันครับ แหมสวยเลยตื้ออยู่นานนะเราตัวนี้ กว่าจะเล่น <laughs>
ดีนะ
ตัวดีตัวดี
อ้าว
ดูว่ากบจะกินกบไหม เรียบร้อยครับผมกบกินกบจริงๆด้วย <laughs> เรียบร้อย นี่
อ้วนเลยครับ
กบยางแบทเทอร์สีน้ำเงินครับผม โอ้ยผัดเผ็ดไหมหรือว่าไง นี่น้องปอนน้องปอน เอาไงเอาไง
ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ใหญ่ โอ้ทอดกระเทียมผัดเผ็ดผัดเผ็ดทอดกระเทียม
ไม่น่าจะใช้กบเลี้ยงอย่างเงี้ย
<laughs>
ใส่ถุงพี่ใส่ถังพี่ไว้ก่อน
เราทำพี่ไว้ก่อนก็ได้
มันไม่ตายอยู่แล้วนี่
นี่น้องปอนครับผมจัดกบมาแล้วแบทเทอร์กบกินกบ สวย ไม่ดราม่านะจ๊ะกบนะจ๊ะกบคืออาหาร เรียบร้อยครับนะ ไม่น้ำท่วมเอ้ารุด โอ้โห เฮ้ยตัวดีด้วย เอ้ยเมื่อกี้รุดเฉยครับนะ ดูที่จะรุดอีกไหมตัวนี้ ไม่ให้หลุดแล้วครับนะ โอ้แก้ตัวได้ครับแก้ตัวได้ เรียบร้อยครับ โดนครับผม กบยางแบทเทอร์สีส้มครับเมื่อกี้หลุดตรงนี้ครับผมตีซ้ำไปอีกไม้หนึ่งเรียบร้อยครับตรงนี้ กบยางแบทเทอร์สีส้มเดี๋ยวเก็บปลาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับแบทเทอร์สีส้มครับผมน้ำท่วมครับล้นเข้ามานะครับตะลิ่ง เรียบร้อยตัวนี้ ตอนนี้ครับผมเต็มคอไปแบตเทอร์สีส้มครับผมสีม่วงขาดไปแล้วครับตอนตีขาดไม่ได้เปิดกล้องนะครับผม นี่ไม้น้ำท่วม <laughs> ครับนี่ก็หลุดไปหนึ่งตัวนะครับผมเมื่อกี้นี้แต่ว่าตีซ้ำไปที่เดิมก็มีกัดอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับแต่น่าจะเป็นตัวเดิมกันนี่นะครับกัดดุมาก นี่เป็นไม้น้ำท่วมครับเดินออกเอาปลาไปเก็บก่อน ไม้น้ำท่วมจากคลองขึ้นมาครับผมนี่จุดนี้ ก็สวยอยู่นะครับปลาช่อนมันก็ชอบขึ้นมาแอบนอนอยู่แล้วข้างบน น้ำตื้นๆหากินลูกเหยื่อและยิ่งช่วงน้ำลดนี่โอ้โหบันเทิง บอลเป็นไง หลุดไปตัว หลุดตัวได้ตัวกัดทีเดียวกันเลยอะ ปลาเก็บก่อนครับนี่มากับน้องปอน นี่ครับกบที่น้องปอนตีได้ครับผม ว่าจะผัดเผ็ดซะหน่อยแต่ไม่กล้าทำมัน <laughs> เหมือนกันทั้งคู่เลย นะครับนี่เจ้าตัวคนได้เองปล่อยเอง
โอ้ยมันไม่หนีด้วยนะเนี่ย
เชื่องมั้ง ดูดิ
ไป
ไปได้แล้วเฮ้ย
ไป ทางไหนอยากเข้าอายุด้วยเหรอ
<laughs>
ไปดูดิ
เออ
ไปดิ
แย่ตูดแย่ตูดไหม เออดันตูดลงน้ำเลยก็ได้บอล ต้องส่งหน่อยต้องส่งหน่อย น่าจะอื่นนะ
ไป ไปละเออ
ไปแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่นะครับกบเนี่ย
เอาไป